สุภาพสตรีวัย หกสิบสอง ปี เป็นพาร์กินสันมา สาม ปี ช่วงนี้เธอมีอาการจุกแล้วก็อืด เพราะว่าอาหารไม่ค่อยย่อย เนื่องจากอาการพาร์กินสันเนี่ยค่ะทำให้เธอไม่มั่นใจในการที่จะเดินไปไหนมาไหนเพราะเกรงว่าจะล้ม ในขณะเดียวกันตอนนี้กล้ามเนื้อเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะอ่อนแรง พบว่าเธอทานอาหารได้น้อยลง ฟันเนี่ยไม่ค่อยดี แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปทำฟัน พอเคี้ยวอาหารไปเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าย้ำได้ไม่ละเอียดพอ ก็กลืน ปริมาณการดื่มน้ำเนี่ยก็น้อย เธอบอกว่าไม่ได้หิวน้ำ เพราะว่าส่วนใหญ่จะนั่งนั่งนอนนอน ไม่ค่อยได้ใช้พลังงานไปไหนก็เลยไม่ได้ดื่มน้ำ เพราะเกรงว่าถ้าดื่มน้ำไปแล้วเนี่ยจะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆ นี่เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ติดเตียงหรือว่าใกล้จะติดเตียง ก็จะกังวลกับเรื่องการขับปัสสาวะ ว่าถ้าดื่มน้ำมากจะต้องเข้าห้องน้ำจะต้องลำบากคนเฝ้าเลือดจะหนืด ทำให้การไหลเวียนเลือดเนี่ยไหลไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าได้ไม่ดี อาการชามือชาเท้า แล้วก็กล้ามเนื้อไม่ค่อยมีแรงเพราะว่าเลือดมันไปเลี้ยงปลายมือปลายเท้าได้ไม่ดี พบว่าเธอไม่ค่อยได้เดิน แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าไปออกกำลังกายเนี่ยเกรงว่าจะล้ม ก็เลยตัดปัญหาเรื่องของการออกกำลังกายไป ทุกอย่างค่ะ มันก็เลยผสมผสานกัน ก็ทำให้เธอมีอาการไม่ถ่าย ตอนนี้ สามสี่ วันถึงจะถ่ายครั้งหนึ่ง มันทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะเกิดความร้อน ร้อนจากอะไร ร้อนจากของเสียที่ตกค้างหลังจากที่ร่างกายเขาย่อยแล้วเนี่ยค่ะ มันจะเกิดเป็นกากอาหาร คืออุจจาระนี่แหละ แล้วก็ตกค้างอยู่ในร่างกาย ยิ่งไม่เดิน ลำไส้ไม่เคลื่อนตัว ก็ยิ่งไม่ถ่าย พอไม่ถ่ายมีของเสียเยอะๆ ก็ทำให้เกิดการหมัก เกิดเป็นลม เกิดเป็นแก๊ส อัดแน่นอยู่ในท้อง การเคลื่อนตัวของเลือดและลมเนี่ยทำได้ไม่ดี เขาเรียกว่ามันติดมันขัดไปหมด ทั้งเลือดและลม ซึ่งเลือดและลมเนี่ยค่ะ คือหัวใจสำคัญของสุขภาพ ทุกอาการของการเจ็บไข้ได้ป่วย จบลงที่เลือดและลมไม่เคลื่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่ลมไม่เคลื่อน เลือดเขาก็ไปเลี้ยงส่วนปลายมือปลายเท้าไม่ได้ อาหารที่จะส่งไปเลี้ยงจากการที่เลือดมันหนืดก็ทำไม่ได้ มันทำให้กล้ามเนื้อปลายมือปลายเท้าหรือร่างกายเนี่ยค่ะ มันขาดสารอาหาร มันก็เหนื่อย มันก็เพลีย อ่อน ล้า ค่อยๆทรุดลงไปเรื่อยๆ อาการแบบนี้นะคะ จะเกิดกับคนไข้ที่ป่วยมาสักพักหนึ่งแล้วมีความรู้สึกท้อแท้ ซึมเศร้า ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะแก้ยังไง อาการแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันแก้ได้สำหรับคนที่เริ่มมีอาการแบบนี้นะคะ ก็หันมาดูแลตัวเองนิดนึงว่า ถ้าฟันไม่ดี แล้วไม่มีโอกาสไปทำฟัน สิ่งที่จะทำได้ก็คือบดค่ะ อาหารที่กินเนี่ยปกติแล้วเรากินสามมื้อนะคะ คือเช้ากลางวันเย็น เราก็สามารถที่จะบดอาหาร แล้วก็ดื่ม นะคะสักสองเวลาคือช่วงสี่โมงเช้ากับบ่ายสองก็ได้เพิ่มให้เป็นห้ามื้อเพราะอะไรเพราะว่าในแต่ละมื้อเนี่ยเราก็ทานอาหารได้ไม่มากเท่าไหร่ ดังนั้นค่ะการที่เราได้กินผักและผลไม้ที่เพียงพอเนื่องจากฟันไม่ดีเราใช้การบดบดนี่จะเป็นการช่วย ดังนั้นค่ะปริมาณของผักที่เราจะกินเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องมากพอกับการที่เขาจะเข้าไปช่วยให้ระบบการขับถ่ายเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น แต่ที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่แนะนำไปแล้วเนี่ยก็ได้มีการติดตามผลนะคะว่า ท่านได้ทานผักผลไม้บดตามที่บอกไหมท่านก็บอกว่าทานบ้างไม่ทานบ้างเพราะไม่มีคนทำให้ทานแล้วตัวท่านเองท่านก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือบางทีมันก็จะกลายเป็นว่า ขยักขย่อนแล้วก็ทำได้ไม่สม่ำเสมอ ดังนั้นค่ะการที่จะแก้ไขมันจึงแก้ได้ยากเพราะอะไรเพราะว่าอาการพาร์กินสันเนี่ยค่ะส่วนหนึ่งนะคะถ้าเป็นแพทย์แผนไทยเขาจะรู้เลยว่าอาการที่เกิดขึ้นจากส่วนบนของร่างกายนะคะส่วนศีรษะเนี่ยก็แก้ได้นะคะด้วยการดูแลเรื่องของช่องท้อง ดังนั้นช่องท้องมีอะไรบ้างล่ะก็มีระบบการย่อยระบบการขับถ่ายเลือดและลมต่างๆตอนนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าร่างกายของท่านเนี่ย มันปรวนแปร จากการที่ มีพฤติกรรมก็คือไม่ได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้เดิน มันทำให้ของเสียตกค้างแล้วก็ทำให้เริ่มที่จะไม่ถ่ายพอ สามสี่ วันไม่ถ่ายมันเกิดความร้อนค่ะเกิดเป็นกำเดาร้อนมาก มันจะลุมๆไปหมดเลยแล้วก็ข้างหลังเนี่ยร้อนและตอนนี้เริ่มมีอาการเจ็บที่ชายโครงขวานั่นหมายถึงตำแหน่งของตับ คลิปดีๆแบบนี้ค่ะจะมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะเพียงแค่คุณผู้ชม กดติดตามแชร์ต่อแล้วก็เป็นกำลังใจ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพบกันอีกกดถูกใจไว้ค่ะแล้วพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ